สวง มันหนาวแม่หนาวนี่บ่มีแดดลมห่วยๆหนาวย่ำดึกมากก็หนาวเมื่อวานก็หนาวนะครับอากาศมันเปลี่ยนข่อยย่านว่าข่อยท้องไว้กับบอนนนะครับถ้าบอนนไข่อีอ้วนก็เฮ็ดบ่เป็นแม่บีก็เฮ็ดบ่เป็น อันแนวกับข้าวจ่ายตลาด นะครับมื้อนี้สิเฮ็ดหยังมีแนวหยังแด่เครื่องปรุงเครื่องปิ้งไม่หยังแด่ นะครับบอนนได้สืบทอดมาจากแม่รัฐนะครับแม่รัฐเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้สืบทอดวิชาทำกับข้าวให้มีเฮ็ดให้ได้ทำมาหากินให้ได้มากแม่บัวลอยไข่หวานรักษาสุขภาพเด้อจ้าแม่แม่บัวลอยแม่อันเจอกันงาน สมโภชบุญประจำปีวัดศรีสะแรดพุทธไทยสงฆ์เด้อแม่ติดตามจากเดนมาร์กชอบดูลูกนนไหลแม่เป็นคนพิษณุโลกเอาแม่เจ้าคือไปอยู่ไกลแท้ไปได้ผู้บ่าวอยู่พุ่นบ่ หรือไปหาเงินได้กินกินเขากับอันนั้นอันนี้ยังสิข่อยละคิดฮอดเพิ่นเจ้าบ่คิดฮอดบ้านเฮาบ่พิษณุโลก สิเป็นบุญเดือนสามแล้วเด้แม่บุญเดือนสามบุญอ่าฉลองสมโภช หลวงพ่อใหญ่เฮาแล้ว เดือนหน้านะครับบุญเขาสมอแข้งต่ออีกแอดเด้อครับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์บ่าวนนอยากเห็นอยากเห็นไปเจอกันไปถ่ายรูปไปกินข้าวไปกินตำบักหุ่งบักฮิงซีนแห่งป่าตายน้ำข่อยแน่แม่ทองรัตน์แม่จันทนาทองรัตน์จาก เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์มื้อนี้แสดงอยู่ใดเนาะมื้อนี้เนาะ มวนอ้ายเสียงยาเดียวกรุงเทพล้ำบ่ซ้อนเป็นปลาสลิด ทอด แม่ยายบีว่าอันปลาปลาช่อนลุยสวนบ่เหลียเหลียแต่หัวเพิ่นว่าป้าดแสดงว่าบอสกินแซ่บเลยล่ะ หัวหน้าเพิ่นมากินอาหารอีสานอีสานบ้านเฮาหัวหน้าบ่บ่ค่อยมากินอาหารที่มีมีแกงมีหยังเป็นเป็นกะทินะเพิ่นบ่ค่อยมักแม่แม่ มื้อนี้บ่าวนนก็เอ่อไก่ย่างส้มส้มตำป่าแล้วก็ เมนูของโปรดหัวหน้าก็คือน้ำตก บอสหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจสวัสดีแอดมินครัวใจเกินร้อยครับแอดมินแวะมาทักทายจ้าอย่าลืมไปกดติดตามเด้อครับบอสหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจพระเอกไม่บอนี่ แม่นบอ แม่แต่งงานนานแล้วโอ้แม่คือไปโอ้ยไปเจ้ามีวาสนาอีหลีเนาะไปได้ผู้บ่าวอยู่พุ่นมือใส่หัวโอ้ยหลวงพ่อใหญ่เอ้ยลูกหลานมาล่ำอยู่ขวงอยู่ไกลบ้านไกลเมี่ยงกะเดินทางไปใส่มาใส่กะให้ หลวงพ่อปกปักรักษาให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคนหักคนหวงลูกของเรานั้นก็เว้าไปแล้วหลวงพ่อใหญ่เฮา โอเคอย่าลืมไปกดติดตามนะครับพระเอกไม่บอสหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจเดี๋ยวเดี๋ยวบอนนไปเอาเสียงเพิ่นมาให้ฟัง นะครับเห็นเพิ่นเมื่อวานเพิ่นมัดมาอยู่นะครับ สวัสดีแม่สีนวลครับแม่มาบอบอมานี่บอมวนได้แม่ นี่คอยถามหาเจ้าอยู่ วันนี้อยู่โคราชครับรับเชิญอยากหน้าค่ายสฤษดิ์เสนากรมรบพิเศษที่สี่ตรงข้ามปั๊มปตท สวัสดีแม่ชาญวิทย์นะครับเป็นแดนเซอร์จ้าบอสหมอลำใจเกินร้อยไปกดติดตามเพิ่นน้ำเด้อแม่ แต่ว่าอย่ามายกบ่ ที่ซื้อบัตรในกลุ่มปิดแล้วไม่ได้ลิงก์หรือมันนานแล้วนะครับแอดมินเราอาจจะลืมไปก็ได้นะครับอย่าลืมส่งส่งสลิปการโอนเงินนะครับไปให้เบานนนะครับเดี๋ยวเบานนสิส่งลิงก์เขากลุ่มให้นะครับพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับวัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยครับ บ่เหลือจ้าเพิ่นว่าแซบแซบแม่แซบ แม่ชอบลูกบอยกับลูกแอนมากเลยลูกก็ ลูกก็เลยติดตามค่ะลูก สิบเจ็ดปีแล้วป้าดบ่ลืมบ้านเฮาหรอบ่ สิเป็นบุญฉลองพอหลวงพ่อใหญ่แล้ว บุญเดือนสาม นะครับสำหรับอีพออีแม่นะครับที่ สีเลี้ยงน้ำทีมงานเลี้ยงเครื่องดื่ม ทีมงานทั้งวงหรือต่างๆบุญขึ้นบันไม่บุญปั้นขอจีบุญผีกินน้ำ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้านะครับทักไปหาพี่นิ้วก็ได้หัวหน้าบอยก็ได้เบ้านนก็ได้แม่รัดก็ได้นะครับ ราคาเริ่มต้นในการจ้าง สองแสนห้าหมื่น บาทหัวหน้าเพิ่นว่าถึงจะเป็นยุคที่เข้ายากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤดูกาลที่เก้าเต็มแล้วเด้อแม่นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้ ปีปีที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อยเต็ม